ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีเป็นของติ่งเกาหลีล็อตใหม่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะนี่ก็จะเป็นไอไลน์นะคะ แอท คิว เจ แปดหนึ่งแปดหนึ่ง จี นะคะ ส่วน Facebook นะคะชื่อ Beau_ shop นะคะแล้วก็ ไอ จี Beau_ shop K-pop ค่ะ นี่นะค่าส่งลทบสามสิบ ems หกสิบนะคะรับโอนกสิกรก็บริษัทรับตู้บุญเติมด้วยนะแล้วก็มีรับเก็บปลายทางนะคะ สำหรับคนที่ที่จะรับเก็บปลายทางนะคะสามารถระบุได้ในไลน์เลยนะคะหรือว่าในที่สั่งเนาะเราสามารถส่งชื่อที่อยู่ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นชื่อ ไอ จี นะคะ Beau_ shop K-pop นะคะนี่นะ ฝาก follow ไอ จี ด้วยนะคะจะลงรูปสินค้าใหม่พร้อมราคานะคะนี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะคะสามารถดูรูปตัวอย่างได้ใน ไอ จี เลยค่ะสำหรับคนที่ดูในคลิปไม่ชัดเจนนะคะประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะ ในคลิปที่แล้วนะคะเราได้แจกเป็นตัวกล่องสุ่มนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าในคลิปนี้ใครจะได้นะคะ นี่นะคะ คนที่ได้นะคะชื่อ Channel ตามนี้เลยนะคะนี่นะก็อย่าลืมแคปคอมเมนต์นี้มานะคะแล้วก็แคปชื่อบัญชีช่องมาตามนี้เลยนะคะนี่นะสามารถมารับของได้ตามไอไลน์ของทางร้านเลยนะคะ นี่เนาะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูของกันเลยค่ะ เริ่มกันที่แบบแรกนะคะอันนี้จะเป็นแมสนะคะนี่นะ ตัวนี้ราคาสี่สิบห้าบาทนะคะในแพ็คนี้มียี่สิบแผ่นนะคะแบบขายแยกเนาะสี่สิบห้าบาทค่ะแล้วก็แบบต่อมาค่ะจะเป็นแพ็คนะคะมีห้าสิบแผ่นนะตัวนี้ราคาแพ็คละเจ็ดสิบบาทนะคะนี่นะ ประมาณนี้เลยเป็นแมสดำแล้วก็แมสสีฟ้านะคะราคาแพ็คละห้าสิบบาทมีห้าสิบแผ่นเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็แบบต่อมาเลยอันนี้จะเป็น ลำโพงนะคะเป็นลำโพงบลูทูธนะโอ้ย นี่นะคะจะเป็นลำโพงบลูทูธแบบนี้เลยนะคะตัวนี้ก็จะราคาสองร้อยบาทนะคะนี่นะ ก็จะมีเป็นสายนะคะแล้วก็สายชาร์จให้นะคะนี่นะราคาสองร้อยบาทค่ะ นี่นะคะราคาสองร้อยบาทเนาะก็จะมีเป็นสีดำนะคะอันนี้เป็นสีแดงนะแล้วก็มีเป็น สีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะราคาสองร้อยบาทนะคะปุ่มเปิดปิดก็ตามเดิมเลยนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะก็จะมีแถมเป็นสายชาร์จแล้วก็สายให้นะคะราคาสองร้อยบาทค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสายคล้องคอนะคะนี่นะจะเป็นสายห้อยแมสแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปรับประมาณนี้เลย ให้มันพอดีนะคะเข้ากับใบหน้าเนาะตัวนี้ราคาเส้นละสิบบาทนะคะนี่นะมีสามสีค่ะก็จะมีเป็นเทานะคะแดงแล้วก็ดำนะประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นไดร์เป่าผมนะคะนี่นะเป็นแบบขนาดพกพาค่ะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วก็จะมีเป็น ไดร์นะคะอ่าอันนี้จะเป็นที่หนีบผมนะคะเป็นแบบขนาดพกพานะตัวนี้ ตัวนี้ก็ราคาแปดสิบบาทนะคะจะมีสามสีตามนี้เลยมีเป็นม่วงมีเป็นเขียวมิ้นท์แล้วก็มีเป็นชมพูนะคะ นี่นะแปดสิบบาทค่ะแล้วก็แบบต่อมาเลย อันนี้จะเป็นกล้องนะคะ นี่นะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะมีแถมเมมให้นะคะสองกิกนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ โทษทีค่ะ ตัวนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ นี่นะ อันนี้จะเป็นหูฟังบลูทูธนะคะ รุ่น ไอ สิบเอ็ด นะคะ ของ ที ดับเบิลยู เอส นะคะ ตัวนี้ก็จะมีแถมเคสนะคะ นี่นะ ลายเคสตัวอย่างจะมีตามนี้เลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ นี่นะ ก็ตัวนี้นะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ นี่ก็จะเป็นหูฟังนะคะ นี่นะ ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ จะเป็นลายกระต่ายแบบนี้นะคะ จะมีกล่องเก็บหูฟังด้วยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ น่ารักมากเลยนะ แบบต่อมานี้จะเป็น power bank นะคะ นี่นะ ตัวนี้ ห้าพัน แอมป์แท้นะคะ ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่นะ เป็นลายนกฮูกนะคะ สีชมพูแบบนี้เลย ส่วนตัวนี้เป็นขาตั้งกล้องค่ะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ยาว หนึ่งพันยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้ แบบต่อมานะ อันนี้ก็จะเป็นที่หนีบผมนะคะ นี่นะ ตัวนี้เป็นแบบสามารถม้วนรอนมาม่าได้ด้วย ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี่นะ ประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็น power bank นะคะ อันนี้จะเป็นแบบ หนึ่งหมื่น แอมป์แท้นะ ตัวนี้ก็จะราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นี่นะ จะมีเป็นสีขาวแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นลายนกฮูกนะคะ หนึ่งหมื่น แอมป์แท้เหมือนกัน ตัวนี้ก็ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มีเป็นเทาเข้มนะคะ มีเป็นชมพูนะตามนี้เลย แบบต่อมาค่ะ ก็จะเป็นที่หนีบผมนะคะ นี่นะ เป็นแบบขนาดไซส์กลางนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย ขนาดไซส์กลางค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อันนี้นะคะ เป็นแบบขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็จะราคา สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ นี่นะ สามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ นี่นะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นที่หนีบผมนะคะ เป็นแบบ two in one นะคะ สามารถม้วนลอนนะคะ แล้วก็สามารถหนีบตรงได้นะ ปรับอุณหภูมิก็ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะราคา สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ นี่นะ เป็นสีชมพูแบบนี้เลย แบบต่อมานะคะ นี้ก็จะเป็นหัวเชื้อไฮยานะคะ ตัวนี้ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ นี่นะ จะช่วยเร่งให้หน้าใสขึ้นนะคะ มีวิธีการใช้ไว้ให้ด้านหลังแล้วนะ นี่นะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่เนาะ ข้างในก็จะเป็นขวดแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ จะเป็นเซรั่มหน้าใสนะคะ เป็นของ ดร เอกจี นะคะ นี่นะ ช่วยให้หน้าขาวขึ้นด้วยนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลย ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แบบต่อมานี้จะเป็นสบู่ยิงไว้นะคะ จะมีสองสูตรนะคะ ก็จะมีเป็นสูตรเฉพาะผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะ อันนี้ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ นี่นะ มีสองแบบนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เป็นสบู่สครับกาแฟนะคะ ตัวนี้ นี่นะคะ ตัวนี้ราคา สามสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็น เป็นครีมพอกผิวขาว เป็นครีมพอกผิวขาวนะคะ โทษทีเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะ มีวิธีการใช้ไว้ให้ด้านหลังแล้วนะคะ นี่นะ ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ สามารถดูใน ไอ จี ได้เลยนะคะ ตัวอย่างข้างในกล่องเนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะนี้ก็จะเป็นอะโลเวล่านะคะ ตัวนี้เป็นแบบกระปุกนะ ราคากระปุกละ หกสิบ บาทนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ หกสิบ บาทนะคะ คุ้มมากๆเลยนะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นสบู่นะคะ เป็นสบู่พีชแบบนี้นะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นก้อนเนาะ อันนี้คือจะหอมมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ แบบนี้เลย ราคาตัวนี้ก็ สี่สิบห้า บาทนะคะ นี่นะ กลิ่นหอมมากเลยนะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น ตัวนี้นะคะจะเป็นที่มาร์กหน้านะคะ นี่นะ ตัวนี้มีสองสูตรนะคะ ราคาสูตรละ ยี่สิบ บาทนะคะ นี่นะ หรือว่าราคาซองละยี่สิบ ประมาณนี้เลย จะมีเป็นพีชนะคะ แล้วก็มะเขือเทศดำนะคะ นี่เนาะ ประมาณนี้เลย แล้วก็แบบต่อมานะคะ นี้จะเป็น แป้งพับนะคะ นี่นะ ตัวนี้เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ราคาตัวนี้ เก้าสิบ บาทนะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะมี สามชั้นนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลย ราคา เก้าสิบ แล้วก็นี้นะคะ จะเป็นลิปนะคะ เป็นลิปมันแบบแท่งนะคะ นี่นะ ผิวจะได้ออกมาเป็นอมชมพูนะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะราคา ยี่สิบ บาทนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะมีสองแบบนะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นพีชนะคะ สีอมชมพูนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ สีธรรมชาติมากเลยนะ อันนี้ก็ราคา ยี่สิบ บาทค่ะ แบบต่อมาอันนี้จะเป็นลิปนะคะ นี่นะ โทษทีเนาะ อันนี้เป็นแบบลิปนะคะ ราคา สามสิบห้า บาทนะคะ นี้เป็นลิปมันนะคะ ราคา สามสิบห้า บาทนะคะ มีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ตัวแถมอันนี้ก็ทางร้านจะเลือกไปให้นะคะ จะเป็นตัวแถมที่ราคาเดียวกันนะคะ นี่นะที่มีอยู่ในในร้านนะคะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นลิปมันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ออกสีชมพูเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวแพ็กเกจคือน่ารักมากเลยนะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีสามสีตามนี้เลยนะคะ ตัวนี้ราคา สามสิบห้า เนาะ แล้วก็จะเป็นลิปแท่งแบบนี้นะคะ นี่นะคะ จะเป็นลิปจุ่มนะคะ นี่นะ จะเป็นสีตามนี้เลยนะคะ มีหกสีนะคะ มีหกเบอร์ตามนี้ จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์หก นะคะ นี่นะคะ ราคาเดียวกันหมดเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นลิปพีช จะมีเป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์สี่ ค่ะ นี่นะ ตัวนี้ก็เป็นลิปพีชเหมือนกัน ตัวนี้จะมีเป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง นะคะ ศูนย์สอง อันนี้เป็น ศูนย์สาม นะคะ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ค่ะ แล้วก็ ศูนย์หก นะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้จะราคา สามสิบห้า บาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันนะ แบบต่อมาค่ะ นี้ก็จะเป็นน้ำหอมนะคะ เป็นแบบ tester นะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะราคา สามสิบห้า บาท สามอันร้อยนะคะ นี่นะ ก็ข้างในนะคะ ตัวอย่างคือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ขนาดขวดเนาะ นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นข้างหน้านะคะ แบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ เป็นขนาด tester นะคะ ขนาด สองซีซี นะคะ ประมาณนี้เลยนะ นี่นะคะ ก็นี้ค่ะ แบบแรกเลยนะคะ จะเป็น ตัวนี้นะคะก็จะเป็นน้ำหอมเทียบกลิ่นแบรนด์นะคะ นี่นะ เป็นแบบน้ำหอมพกพานะคะ นี่นะคะ แบบแรกค่ะนี่นะคะ จะเป็นลายนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็น นี่นะคะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ แบบนี้เลยนะ นี่นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะราคา สามสิบห้า บาท สามอันร้อยนะคะ นี่นะ เป็นแบบขนาด tester นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำหอมนะคะ นี่นะ ตัวนี้เป็นแบบขนาด สิบมิลลิลิตร นะคะ จะราคาขวดละ ห้าสิบ บาทนะคะ นี่นะ ตัวนี้เป็นเบย์ไมสีม่วงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นกลิ่นเบอร์รี่นะคะ นี่นะ มีเป็นกลิ่นแป้งแครเบอรี่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบ็คพิงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบมแบม มีเป็นมาร์กนะคะ แล้วก็จะมีเป็นยุกยอมนะคะ นี่นะ แล้วก็มีเป็นจีมินนะคะ จีมิน ชูก้า อันนี้ก็จะเป็นจองกุ๊กนะคะ แล้วก็มีเป็นวี อันนี้จะเป็นจินนะคะ นี่นะ ราคา ห้าสิบ บาท แล้วก็นี้นะคะ จะเป็นกลิ่นแบ็คพิงนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบขนาด สามสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ราคาขวดละ เก้าสิบ บาทค่ะ จะมีเป็นแบ็คพิง ชูก้านะคะ จองกุ๊กนะ แบมแบมนะคะ แล้วก็นี้จะกลิ่นแป้งแครเบอรี่ค่ะ เบย์ไมสีม่วงนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นกลิ่นเบอร์รี่นะคะ นี่หอมมากเนาะ แล้วก็จะมีเป็นกลิ่นพีชนะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ราคาขวดละ เก้าสิบ บาทนะคะ สามสิบห้ามิลลิลิตร นะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกล่องเซอร์ไพรส์นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบขนาดใหญ่นะ นี่นะคะ ขนาดกล่องประมาณนี้เลยนะคะ เป็นแบบขนาดใหญ่เนาะ อันนี้เป็นของ Blackpink นะคะ แล้วก็จะมีเป็นของ บี ที เอส นะคะ นี่นะ ราคากล่องละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ จะเป็นกล่องเซอร์ไพรส์นะคะ นี่นะ ของแต่ละวงเนาะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น box set นะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ ข้างในกล่องก็จะมีประมาณนี้เลย นี่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นข้างในกล่องเนาะ มีคร่าวๆประมาณนี้นะคะ ก็จะมีเป็นของ บี ที เอส นะคะ แล้วก็จะมีเป็นของ Blackpink นะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ทั้งสองกล่องเลยนะ มีสองวงค่ะ Blackpink กับ บี ที เอส แบบต่อมาค่ะ นี้ก็จะเป็น Post-it นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา สามสิบห้า บาทนะคะ นี่นะคะ สามสิบห้า บาทนะคะ ก็จะมี Post-it แบบนี้นะ ลายเข้าตามนี้เลยนะคะ ข้างในจะคล้ายๆกันนะ นี่นะคะ น่ารักมากเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นแบบลายนี้นะคะ ตัวนี้ก็ราคา สามสิบห้า บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็ ลายนี้ค่ะ นี่นะ ข้างในคือน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะนี่นะ ก็จะมีเป็นของ บี ที เอส นะคะ จะเป็น character ลายนี้เลยนะคะนี่นะ จะเป็นแบบลายประมาณนี้เลย ราคา สามสิบห้า บาทเหมือนกัน แล้วก็นี้นะคะจะเป็น Post-it นะคะนี่นะ จะมีเป็นของ Blackpink นะคะ แล้วก็นี่เป็นของ ที เอ็กซ์ ที Blackpink ลายนี้ อันนี้ราคา สิบห้า บาทนะคะ นี่นะ สามแบบตามนี้เลย อันนี้นะคะจะเป็น liquid นะคะ liquid tape นะ ตัวนี้ก็จะราคา สามสิบ บาท จะมีเป็นสีฟ้านะคะ มีเป็นสีชมพูแบบนี้นะ แล้วก็มีเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็สีเขียวแบบนี้เลย สามสิบ บาทนะคะ แบบต่อมานี้ก็จะเป็นกรรไกรนะคะ อันนี้ปอกก็จะเป็นลาย character นะ จะมีเป็นแรปมอน จองกุ๊กนะคะ วีนะคะ แล้วก็จิมินนะ ราคา ห้าสิบ บาทค่ะ แบบต่อมานี้จะมีเป็นสมุดนะคะนี่นะ เล่มละ สามสิบห้า บาทนะคะนี่นะ ข้างในคือจะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สวยมากๆเลยนะคะ น่ารักมากเลยด้วยนะ นี่นะคะ แนะนำเลย นี่นะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เหมือนกันนะ นี่นะคะ หน้าปกจะมีลายตามนี้นะคะ ตัวนี้ก็ราคา สามสิบห้า ค่ะ ส่วนแบบต่อมานะคะ นี่ก็จะเป็นการนะคะ นี่นะ เป็นการ Instagram นะคะ ราคา สามสิบห้า บาทเหมือนกัน อันนี้น่ารักมากเลย อันนี้นะคะจะเป็นการ์ดใสนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้ราคา สามสิบห้า บาท ตัวนี้นะคะจะเป็นไฮไลท์นะคะ จะมีสองหัวเนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ราคากล่องละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ มีสีตามนี้นะ นี่นะคะ น่ารักมากเลยนะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นไฮไลท์นะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีหัวแบบนี้นะ นี่เป็นหัวเล็กกับหัวใหญ่นะคะ เจ็ดสิบ บาทนะคะ นี่นะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นปากกานะคะ นี่นะ จะเป็นปากกาเจลนะคะ เป็นปากกาสีแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ นี่นะ เป็นลาย character นะคะ ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ นี่นะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็น Liquid Tape นะคะ นี่นะ ตัวนี้จะมี สี่ อันนะคะ ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ เป็นลาย character แบบนี้เลย อันนี้นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าใส่อุปกรณ์การเรียนนะคะ หรือว่าจะเป็นใส่เครื่องสำอางก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้ก็คือจะเป็นกระเป๋าใหญ่นะคะ นี่นะ สามารถใส่ของได้เยอะเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็น่ารักมากเลย ตัวนี้ข้างล่างจะเป็นหนังนะ จะมีเป็นลาย V นะคะ มีตัวนี้มีเป็นจิน จะมีเป็นแรปมอนนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นชูก้านะคะ เป็นจิมิน จองกุ๊กค่ะ ตัวนี้ก็จะราคา แปดสิบ บาทนะคะ นี่นะ แบบนี้เลย แบบต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นเซตนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น liquid นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกแม็กนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวแม็กนะ ตัวนี้ราคาเซตละ ห้าสิบ บาท จะมีเป็นสีชมพู มีเป็นสีฟ้า แล้วก็อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ ประมาณนี้เลย น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่คั่นหนังสือนะคะ เป็นแบบแม่เหล็กนะ นี่นะคะ ลายน่ารักมากเลยนะ ตัวนี้ก็จะราคา สามสิบห้า บาทนะคะ นี่นะ มีประมาณนี้เลยนะคะ แบบต่อมานี้จะเป็นสร้อยข้อมือค่ะ อันนี้ สามสิบห้า บาทนะ จะมีเป็นจองกุ๊กวีแล้วก็จินค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่ห้อยที่ห้อยโทรศัพท์นะคะ หรือว่าห้อยกระเป๋าเนาะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นชูก้า แรปมอน วี จิมิน แล้วก็จองกุ๊กค่ะ ตัวนี้จะราคา สามสิบห้า บาทเหมือนกันนะ อันนี้นะคะจะเป็น Post-it นะคะ นี่นะจะเป็นแบบกระดานแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เขียนได้เยอะด้วยนะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีตามนี้เลยค่ะ นี่นะ สีแล้วก็ลายตามนี้นะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคานะคะ สี่สิบห้า บาทนะ อันนี้นะคะจะเป็นตารางจดบันทึกนะคะ นี่นะ ทุกสัปดาห์เนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะ จะมาเป็น list แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็มีเยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะ มีหลายแผ่นเลยนะคะ นี่นะคะ คุ้มมากๆเลยนะ อันนี้ราคา หกสิบ บาทค่ะ ก็จะมีเป็นลายตามนี้เลยนะคะ ลายแรกนะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ แล้วก็มีเป็นลายนี้ค่ะ ตัวนี้ราคา หกสิบ บาทนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพัดนะคะ นี่นะคะ ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวเล็กห้อยมาแบบนี้นะคะ นี่นะ จะมีเป็นชูก้านะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะมีเป็นแรปมอนนะคะ อันนี้จะมีเป็นจองกุ๊กนะคะ นี่นะคะ เป็นจองกุ๊กแบบนี้เลย มีเป็น วี นะคะ แล้วก็จะมีเป็นจิมินนะคะ น่ารักมากเลยนะ ราคา ยี่สิบ บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ นี้ก็จะเป็นแว่นนะคะ นี่นะคะ อันนี้ราคา หกสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีลายตามนี้เลยนะคะ สีตามนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นแบบลายหยดน้ำนะคะ นี่นะ กรอบจะเป็นแบบหยดน้ำแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะมีเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบกลมนะคะ จะมีเป็นสีตามนี้เลย นี่นะคะ กรอบดำแล้วก็กรอบเงินนะคะ นี่นะคะ หกสิบ บาทค่ะ แบบนี้นะคะ หกสิบ บาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสติกเกอร์นะคะ เป็นเซตนะคะ เซตหนึ่งมี สามสิบหก แผ่นเนาะ หรือว่าสามโหลนะคะ ตัวนี้ก็จะมีลายเป็นอนิเมะนะคะ เป็นแบ็คพิงค์ลายนี้นะ แล้วก็นี้จะเป็น บี ที เอส นะคะ ลายนี้เลย ตัวนี้ราคา สี่สิบห้า สี่สิบห้า บาทนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น photobook นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบเล่มเล็กแบบนี้นะคะ นี่นะ นี่นะคะ น่ารักมากเลยนะ ตัวนี้ราคา หกสิบ บาทนะคะขอโทษทีนะคะ ตัวนี้ราคา ห้าสิบ บาทนะคะ นี่นะ เป็นของ Blackpink ค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นพัดลมนะคะ นี่นะ จะมีเป็นสีขาวนะคะ เป็นของ บี ที เอส แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เป็นแบบขนาดพกพานะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ปุ่มมันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ชื่อชูก้าเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นที่หนีบกระดาษนะคะนี่นะ จะมีเป็นลายรวม มีเป็นจองกุ๊ก มีเป็น V นะคะ เป็นจีมินนะ มีเป็นเจโฮป มีเป็นแรปมอนนะคะ แล้วก็เป็นจิน เป็นชูก้าค่ะ ราคา ยี่สิบ บาทค่ะ นี่นะ อันนี้นะคะก็จะเป็น standee นะคะ จะมีเป็นจองกุ๊ก มีเป็น V ชูก้านะคะ แล้วก็นี้จะเป็นจินค่ะ มีเป็นลายรวมนะคะ เป็น ก็อต เซเว่น ค่ะ เป็น บี ที เอส นะคะ แล้วก็ Blackpink เนาะ ตัวนี้ราคา สามสิบห้า บาทนะคะ นี่นะ แล้วก็นี้ค่ะจะเป็น Deco Tape นะคะ นี่นะ สามสิบห้า บาทเหมือนกัน จะมีเป็นของ V มีเป็นจองกุ๊กนะคะ เป็น บี ที เอส นะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็น Blackpink นะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็จะราคา สามสิบห้า บาทค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ นี่นะ ตัวนี้เป็นแพ็คนะคะ แพ็คหนึ่งมีสี่แผ่นนะ ตัวนี้จะมีเป็น Blackpink ค่ะ เป็น ก็อต เซเว่น ไบวินนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็น Blackpink นะคะ อันนี้ก็ Blackpink เหมือนกันนะ อันนี้จะเป็น Blackpink เหมือนกัน ตัวนี้ก็ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ wallpaper นะคะ จะมีเป็นไบวินแบบนี้ นี่นะคะ มีเป็น ก็อต เซเว่น นะ อันนี้ก็จะเป็น Blackpink นะคะ เป็น Blackpink นะ บี ที เอส ค่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็น character นะคะ น่ารักมากเลยนะ ตัวนี้ก็ราคาแผ่นละ ยี่สิบ บาทค่ะ เป็นสติกเกอร์ wallpaper ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นที่ติดผนังนะคะ แบบแขวนนะคะ นี่นะ นี่นะคะ จะมีที่แขวนให้ด้วย ตัวนี้ก็จะมีเป็น V มีเป็นจินลายรวมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น J-Hope แรปมอน จองกุ๊ก ชูก้านะคะ แล้วก็จะมีเป็นจิมินนะคะ ตัวนี้ราคา สิบห้า บาทนะ แล้วก็แบบต่อมานี้จะเป็นที่ติดหลังโทรศัพท์ค่ะ ราคา ยี่สิบ บาท จะมีเป็น V แล้วก็มีเป็นจองกุ๊กนะคะ ตามนี้เลยนะ น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็แบบต่อมา อันนี้นะคะจะเป็น figure นะคะ ราคาเซตนะคะ เซตหนึ่ง เซตหนึ่งนะคะ มีเจ็ดตัวเนาะ ครบนะคะ ตัวนี้ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นี่นะ ราคาเซตละ สามร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถ้าขายแยกนะคะ ขายตัวละ หกสิบ บาทนะคะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซลล์นะคะ อันนี้ขายราคาเซตนะคะ เซตหนึ่งมีเจ็ดตัวเนาะ ราคาเซตละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นี้ในราคาเซลล์นะคะ เป็นเซตนะ แล้วก็แบบต่อมาเลย อันนี้จะเป็น Uno นะคะ ราคา หกสิบ บาทนะ จะเป็นของ บี ที เอส นะคะ เป็นลายแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น fan card นะคะ ราคา หกสิบ บาท จะมีเป็นลายแม่นาย มีเป็น บี ที เอส นะคะ ก็เซเว่นนะ Blackpink นะคะ เช็คทีค่ะ เอ็กโซ นะคะ แล้วก็นี้จะเป็น teaser เชอปางนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นมังงะนะคะ เป็น เป็นปรมาจารย์นะคะ นี่นะ ราคา หกสิบ บาทนะคะ ส่วนแบบต่อมาเลย อันนี้ก็จะเป็นโปสการ์ดนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคา หนึ่งร้อย บาทค่ะ จะมีเป็น บี ที เอส นะคะ นี่นะ ก็เซเว่นนะคะ Blackpink นะคะ บี ที เอส ลายนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ วัน ลายนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้นะคะจะเป็นเดี่ยวหวังอี้ป๋อนะคะ แล้วก็จะมีเป็น Stray Kids ค่ะ แบ็คพิงนะคะ ตามนี้เลยตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยบาท แบบต่อมานะคะ นี้ก็จะเป็นตุ๊กตานะคะนี่นะ จะมีพวงกุญแจแบบนี้ให้ด้วยนะคะ นี่นะ เป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ คือน่ารักมากเลยนะ นี่นะ ตัวนี้ก็ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ นี่นะ จะมีเป็น V นะคะ มีเป็นชูก้านะ มีเป็นจิมิน จองกุ๊กนะคะ แล้วก็แรปมอนนะคะ นี่นะ แบบนี้เลย อันนี้นะคะ เป็นตุ๊กตานะคะ อันนี้นะคะ ราคาตัวละ แปดสิบห้า บาทนะคะ เป็นแบบ สองแถมหนึ่งนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นเนาะ เป็นแบบซื้อ สองแถมหนึ่งค่ะ จะมีเป็นชูก้า มีเป็นเจโฮปค่ะ เป็นแรปมอนนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นจิมิน เป็นจินนะคะ เป็นวีนะคะ แล้วก็เป็นจองกุ๊กนะ ตัวนี้ราคาตัวละ แปดสิบห้า บาทค่ะ อันนี้นะคะ เป็นตุ๊กตานะคะ ตัวละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็มีเป็นจองกุ๊กนะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นชูก้าค่ะ มีเป็นวีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นจิมินนะ ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ นี่ก็จะเป็นตุ๊กตาตัวใหญ่นะคะ นี่นะ ตัวนี้ตัวละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นจองกุ๊กนะคะ จิมินค่ะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นวีนะ นี่นะคะ นิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นจินนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย จะนิ่มมากๆเลย ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นถุงนะคะ นี่นะ เป็นถุงพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ตัวนี้ราคาถุงละ สิบห้า บาทนะคะ อันนี้ก็ใบละ สิบห้า บาทเนาะ จะมีเป็นจิมิน เป็นวีนะคะ แล้วก็เป็นจองกุ๊กตามนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นโปสเตอร์นะคะ นี่นะ อันนี้นะคะ เซตหนึ่งนะคะ มีแบบแผ่นลายไม่ซ้ำกันนะคะ ราคาเซตละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ นี้โปรโมชั่นนะคะ เป็นแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เซตละ หนึ่งร้อย บาทนะ ตัวแถมนะคะ ทางร้านจะเลือกไปให้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ นี่ร้านแรกค่ะ นี่ก็จะมีเป็น มีเป็นเซเว่นทีนนะคะ นี่นะ มีเป็นเดี่ยวเสี่ยวจ้านะคะ แล้วก็นี้จะเป็นก็เซเว่นนะคะ มีเป็น ที เอ็กซ์ ที ค่ะ เอ็กซ์ วัน นะคะ Blackpink นะคะ อันนี้ก็เป็น Blackpink เหมือนกัน นี่นะคะ นี่นะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็น บี ที เอส ค่ะ มีเป็นชูก้านะคะ อันนี้เป็นเดี่ยวเนาะ ก็จะมีเป็นจองกุ๊กนะคะ มีเป็นจิมิน เป็นเจโฮป อันนี้เป็น V นะคะ แล้วก็จะมีเป็น บี ที เอส นะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลย แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็น บี ที เอส Character นะคะ น่ารักมากเลยนะ อันนี้ แล้วก็จะมีเป็นไบวินนะคะ นี่นะ แล้วก็อันนี้จะเป็น บี ที เอส เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ราคาเซตละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีแปดแผ่นและไม่ซ้ำกัน เป็นแบบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ตัวแถมทางร้านจะเลือกไปให้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโลโม่นะคะ นี่นะคะ ราคากล่องละห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้นะ ก็จะมีลายคร่าวตามนี้เลยนะคะ นี่นะ ราคากล่องละห้าสิบบาทค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะคร่าวๆนะ ก็ไอไลน์นะคะ ตามเดิมเลยนะคะ แอท คิว เอ็กซ์ เจ แปดหนึ่งแปดหนึ่ง จี นะคะ Facebook ชื่อ Beau_ shop นะคะ แล้วก็ ไอ จี นะคะ Beau shop K-pop นะคะ ใครสนใจนะคะ ทักตามไอไลน์มาได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลย ก็อย่าลืมนะคะชวนเพื่อนนะคะ มาร่วมเล่นตามกิจกรรมกันด้วยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า